สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น HANA นะครับหรือว่าบริษัท HANA ไมโครอิเล็กทรอนิกส์จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น HANA นะ ด้วยความที่เมื่อวานนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของหุ้น KCE นะครับเขาถามว่าธุรกิจของหุ้น KCE เนี่ยคล้ายกันกับธุรกิจของหุ้น HANA หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาดูในส่วนของหุ้น HANA นะ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับธุรกิจของหุ้น HANA นะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แบบครบวงจร ซึ่งผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของเขานะครับ ก็จะเน้นไปในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารโทรคมนาคมเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าหุ้น HANA เนี่ยค่อนข้างที่จะ laggard ที่สุดในกลุ่มแล้วนะครับ ด้วยความที่ตัวอื่นเนี่ยก็พากันเติบโตกันไปไกลแล้ว ในขณะที่หุ้น HANA นั้นก็ค่อยๆขยับตัวอย่างช้าๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่อินดี้ที่สุดในกลุ่มของเขาแล้วนะครับ อย่างไรก็ดีนะ หุ้น HANA ก็อยู่ในแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นนะครับ ทั้งกราฟรายวัน กราฟรายสัปดาห์ แล้วก็กราฟรายเดือนด้วย แต่ว่าการขึ้นของหุ้น HANA ก็อาจจะค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับ คำถามนะครับก็คือหุ้นในกลุ่มเนี่ยเขาพากันเติบโตขึ้นไปไกลแล้ว แต่ทำไมหุ้น HANA ถึงยังค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของธุรกิจของตัวบริษัทนะ เราก็จะพบว่าอย่างของหุ้นเดลต้านะครับเขาก็ผลิตชิ้นส่วนเกี่ยวกับตัวกักเก็บพลังงานที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้า หรือที่เราเรียกกันก็คือพวกแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนของหุ้น KCE นะเขาก็ทำเกี่ยวกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ธรรมดานะครับ ในขณะที่หุ้น HANA เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในพวกเครื่องมือสื่อสารพวกโทรศัพท์ ซึ่งต้องยอมรับว่าณตอนนี้นะครับ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็จำนวนการผลิตรถยนต์เนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว ดังนั้นนะครับหุ้นที่ได้รับผลประโยชน์นะก็น่าจะเป็นในส่วนของ Delta แล้วก็ KCE นะครับ เราก็เลยจะเห็นว่าหุ้น Delta แล้วก็หุ้น KCE นะครับราคาก็มีการปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างสูง ในขณะที่หุ้น HANA ราคาก็ค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเติบโตช้าที่สุดในกลุ่มนะ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือหุ้น SVI เนี่ยเราก็จะเห็นว่าก็ทำธุรกิจคล้ายๆกับของ HANA เลยนะครับ ก็คือผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์สื่อสารนะครับ อุปกรณ์โทรคมนาคม แล้วก็รวมไปถึงกล้องวงจรปิดนะ แต่ว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยตามที่ผมเข้าไปดูงบการเงินก็ถือว่าเขาก็ดีนะครับ ก็ออกมาค่อนข้างดี แล้วก็รวมไปถึงมุมมองในกราฟเทคนิคเนี่ยหุ้น SVI ก็ มีราคาที่เติบโตค่อนข้างเยอะกว่าของหุ้น HANA นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของธุรกิจของแต่ละบริษัทนะครับ ก็น่าจะทำให้เราพอมองเห็นภาพแล้วทำไมหุ้น HANA ถึงเป็นหุ้นที่ค่อนข้าง laggard ที่สุดในกลุ่มนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการของหุ้น HANA นะครับ เรามาดูที่งบผลประกอบการในรายไตรมาสนะครับ ในไตรมาส 3 เนี่ยเราก็จะพบว่ารายได้รวมของหุ้น HANA นะครับ ก็อยู่ที่ 4,957.07 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็คือ 320.05 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็คือ 40 สตางค์ต่อหุ้น ในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 4,934.87 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็คือ 682.30 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็คือ 85 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในไตรมาส 3 ปี 62 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 5,317.31 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็คือ 407.21 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็คือ 51 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในรายไตรมาสข้างต้นนะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธิ Q on Q นะครับ ก็ลดลงมา 53% ส่วน Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็ลดลงมา 21% โดยภาพรวมเราก็จะเห็นแล้วนะครับ กำไรสุทธิของหุ้น HANA เนี่ยลดลงมาทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ซึ่งแย่ที่สุดก็คือ Q on Q นะครับ ก็คือไตรมาส 3 กับไตรมาส 2 เทียบกันเนี่ยแทนที่ว่างบผลประกอบการในช่วงไตรมาส 3 น่าจะมีการเติบโตขึ้นมานะครับ หรือว่าฟื้นตัวขึ้นมา กลายเป็นว่างบผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 63 กับลดลงมาซะงั้นนะครับ มันก็แสดงให้เห็นถึงว่าตัวบริษัทเนี่ยกำไรก็ไม่ได้มีการฟื้นตัวขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของงบผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 63 ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย 9 เดือนนะครับ ของปี 63 เทียบกับปี 62 เราก็จะพบว่าในราย 9 เดือนของปี 63 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 14,412.22 ล้านบาท กำไรสุทธินะครับ ก็คือ 1,206.06 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็คือ 1 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่รายได้รวมในราย 9 เดือนของปี 62 นะครับ ก็อยู่ที่ 16,073.92 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็คือ 1,246.12 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็คือ 1 บาท 55 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในราย 9 เดือนนะครับ เราก็จะเห็นว่า กำไรสุทธิในปี 63 นะครับ ก็ลดลงมาจากของปี 62 ประมาณ 3.12% โดยความเป็นจริงแล้วนะครับ ในส่วนของงบผลประกอบการในราย 9 เดือนเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญในปีนี้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการฟื้นตัวในรายไตรมาสนะครับ ซึ่งหุ้น HANA เนี่ยทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไตรมาส 3 ปี 63 เทียบกับไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ยกำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับ ก็ลดลงมาถึง 53% ซึ่งมันถือว่าลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ คือไม่ฟื้นตัวแถมลดลงไปเยอะด้วย อันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ราคาของหุ้น HANA นั้นเติบโตค่อนข้างช้าที่สุดในกลุ่มนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น HANA นะครับ ซึ่งสินทรัพย์รวมในปัจจุบันก็อยู่ที่ 25,536.04 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ ก็คือ 3,624.58 ล้านบาท หนี้สินส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นหนี้สินหมุนเวียนด้วย ก็ถือว่าหนี้สินน้อย แล้วก็หนี้สินส่วนใหญ่เป็นหนี้สินหมุนเวียน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ในส่วนของผู้ถือหุ้นในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 21,911.46 ล้านบาท ซึ่งส่วนผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกำไรสะสมด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ พอเรามาคิดเป็นค่า DE ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 0.17 เท่านะครับ ก็ถือว่าค่า DE ก็ค่อนข้างต่ำด้วยนะครับ ด้วยความที่หนี้สินมันต่ำด้วยแหละ ก็เลยทำให้พอมาหารกับส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ ก็เลยทำให้ค่า DE นั้นต่ำแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น HANA นะครับ สำหรับความถูกความแพงนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของค่า PE ในปัจจุบันของหุ้น HANA นะครับ ก็อยู่ที่ 21.44 เท่านะครับ ค่า PBV เนี่ยอยู่ที่ 1.73 เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV เนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ เมื่อเทียบกับในกลุ่มแล้ว อย่างเมื่อวานนี้ผมพูดถึงหุ้น KCE ไปนะครับ ค่า PE ของเขาอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าเท่านี่แหละนะใช่ไหมส่วนค่า PBV ก็ประมาณ 4 เท่ากว่าๆหรือเปล่านะ ซึ่งก็ถือว่าเทียบกันแล้วหุ้น HANA เนี่ยค่อนข้างถูกกว่านะครับ สำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ 2.77% ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถือว่าต่ำมากนะครับ ราคาของหุ้น HANA ในปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ 47 บาทต่อหุ้น สำหรับส่วนตัวของผมเองนะครับ มองว่าธุรกิจชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้นะครับ โดยเฉพาะธุรกิจชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวกับพวกมือถือพวกเครื่องมือสื่อสารนะครับ ด้วยความที่ณปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเครื่องมือสื่อสารก็เข้ามาเป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิตของเราแล้ว ซึ่งผมเชื่อว่านะครับมันก็มีโอกาสที่จะโตไปได้อีกเรื่อยๆ เพียงแต่ว่านะครับผมมองว่าธุรกิจอันนี้มันยังดูมีคู่แข่งนะครับ ก็คือมันง่ายต่อการที่จะเข้ามาแข่งขัน อย่างหุ้น Delta หรือว่าหุ้น KCE นะครับเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีบางส่วนที่มาทำเกี่ยวกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวกับพวกเครื่องมือสื่อสารด้วยนะครับซึ่งมันก็แสดงให้เราเห็นว่าเฮ้ยธุรกิจอันนี้มันก็มีโอกาสที่จะมีคู่แข่งเข้ามาค่อนข้างง่ายอยู่เหมือนกันซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่หุ้น Delta หรือว่าหุ้น KCE ที่ผมกล่าวไปนะครับมันก็ยังมีในหุ้นตัวอื่นๆด้วยที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะอย่างหุ้น SVI เนี่ยเขาก็ทำในเรื่องนี้ด้วยนะครับซึ่งผมก็เลยมองว่าธุรกิจนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีการเติบโตขึ้นไปนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีคู่แข่งเข้ามาอยู่นะครับผมเลยมองว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับสำหรับหุ้น HANA ในอนาคตนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น HANA นะครับซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นเพียงแต่ว่าราคาก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ อย่างไรก็ดีนะณตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าราคาก็ขึ้นมาชนตรงแนวต้านที่ผมตีเป็น trend line เอาไว้ซึ่งผมคิดว่านะครับราคาก็มีโอกาสที่จะมีการย่อลงมานะครับเพราะว่าตอนนี้เส้น RSI ก็ขึ้นมาอยู่ใกล้ๆกับโซน Overbought แล้วนะครับราคาก็เลยมีโอกาสที่จะมีการย่อลงมาได้ เพราะฉะนั้นนะครับผมเลยมองแนวรับที่สำคัญเอาไว้ตรงบริเวณประมาณ 41-42 บาทโดยประมาณนะครับก็น่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างน่าสนใจซึ่งราคาตรงบริเวณนี้นะครับก็คือตรงเส้น MA 24 วันนะครับในกราฟรายวันด้วยผมก็เลยคิดว่าราคาก็น่าจะลงมาหาตรงเส้น MA 24 วันพอดีนะครับอย่างไรก็ดีถ้าเกิดว่าราคามันไปได้ต่อนะครับก็มันก็อาจจะไปหาที่แนวต้านเก่าของเขานะครับตรงบริเวณนี้นะ แต่ว่าผมคิดว่านะครับราคาก็มีโอกาสที่จะย่อลงมามากกว่าที่จะขึ้นไปต่อนะครับทีนี้ในส่วนของความเสี่ยงของหุ้น HANA นะครับถึงแม้ว่าราคาของหุ้นนั้นจะอยู่ในแนวโน้มของการเป็นขาขึ้นก็ตามอย่างไรก็ดีนะตอนนี้ก็ยังดูมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าเราดูในส่วนของกราฟรายวันกราฟรายสัปดาห์แล้วก็รวมไปถึงกราฟรายเดือนด้วยเราก็จะเห็นว่านะครับเส้น RSI เนี่ยก็อยู่ในโซน Overbought นะครับก็คือขึ้นมาอยู่ใกล้ๆกับโซน Overbought เลยซึ่งมันก็หมายความว่านะครับณตอนนี้มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นนะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมีการขายออกมาได้นะครับอันนี้ก็เลยถือว่าเป็นความเสี่ยงแล้วก็ถ้าเราไปดูในส่วนของกราฟรายเดือนนะครับเราก็จะเห็นว่าทรงกราฟของหุ้น HANA เนี่ยค่อนข้างที่จะมีทรงคล้ายๆกับ Head and Shoulder ด้วยซึ่งมันหมายความว่านะครับในอนาคตเนี่ยราคาก็มีโอกาสที่จะมีการปรับตัวลงมานะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะถือว่าเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับซึ่งอันนั้นมันเป็นกราฟรายเดือนด้วยอันนั้นเป็นกราฟที่มันมองกันยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่านะครับหุ้น HANA เนี่ยถ้าใครจะเข้ามาถือลงทุนยาวเนี่ยอาจจะเสี่ยงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าใครจะเข้ามาเล่นรอบอะไรพวกนี้นะครับก็ยังพอมีแก็ปให้เราได้พอเข้าไปเล่นอยู่นะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเราดูในมุมมองของพื้นฐานเนี่ยมันก็พอเห็นนะครับ อย่างกำไรในไตรมาส 3 เนี่ยก็ไม่ได้มีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าในไตรมาส 4 เนี่ยเขาจะสามารถฟื้นขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับนะแล้วก็ในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคเนี่ยก็อย่างที่บอกครับตอนนี้ราคาก็ขึ้นมาชนตรงแนวต้านใน trend line ที่ผมตีเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า ถ้าใครจะเข้ามาเก็งกำไรก็รอให้ราคามันผ่านตรง trend line นี้ขึ้นไปให้ได้ก่อน หรือว่ารอให้ราคามันย่อลงมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปดีกว่า ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาถือลงทุนยาวก็ต้องดูพื้นฐานหลาย ๆ อย่างมาประกอบนะครับ ลองไปหาข้อมูลอื่น ๆ มาประกอบแล้วกันนะ อย่าเพิ่งเชื่อผมอย่างเดียวนะครับ บางทีผมอาจจะ ดูผิดก็ได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ตามที่ผมคิดไว้ก็ได้ นะ ก็ลองมาพิจารณาดูแล้วกันนะครับอ่ะใครที่ชอบหุ้น HANA ก็ ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ ไปหาข้อมูลอื่น ๆ มาประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ